สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้นาวาจะพามาเยี่ยมชมสวนกะหล่ำของยายติ๋งนะคะ ที่วิมานผักบัวบานนะคะ โอ้ยมันยังเล็กๆอยู่นะคะกำลังห่อเอ้ยอย่าไปเหยียบนะครับ กำลังจะงามนะคะทุกคนไปเดินไปเรื่อยๆสิลูก
ไม่มีทุกคน
เอาไม่มีทุกคนเหรอ อ้าวเนี่ยกำลังห่อนะคะ มันเหมือนจะเล็กนะ แต่ว่าที่จริงมันใหญ่อยู่ โอ้ย ไปไกลๆเลย มานี่
ไม่
อ่ะอันนี้ คราวนี้มันเอียงลูก มันเอียงก็เลยห่อแตกนะ ต้องมัดไว้นะ นี่นะคะทุกคน มันลมมากเลยนะคะ
แม่จะพูดว่าทุกคนทำไมมันไม่มีทุกคน
อ้าวเหรอ มันไม่มีทุกคนเหรอลูก
เมื่อกี้ว่าบอกว่ามันไม่มีทุกคน
หรอ อันนี้กำลังห่อ อันนี้ห่อใหญ่แล้วนะคะ ที่จริงมันใหญ่แล้วนะ แต่พออยู่ในกล้องแล้วทำไมมันดูเล็กๆอ่ะ อันนี้ก็ห่อใหญ่แล้วนะคะ นี่
จะกินด้วย
นาวาได้กินยัง
ได้กินแล้วตรงเนี้ย
หรอ
ตรงแข็งๆนี่
โอ้มันยังกินไม่ได้ มันยังไม่โตเลยดูสิ
ใช่ตรงแข็งๆนี่ยังกินไม่ได้
อ๋อมันแน่นไหมลูก กดแล้วมันแน่นไหม
นี่นะ กดเจอก็นุ่มดีเหมือนกัน
ก็นุ่มดีเหมือนกัน
เนี่ย
โอ๊ยแต่ล่ม นี่
เดือย
นี่มันใหญ่แล้วนะคะทุกคน
โอ้ยไม่มีทุกคน
อ้าวเหรอ มันไม่มีทุกคนเหรอลูก
ถ้ามันไม่มีทุกคนอยู่ข้างหลัง
แต่มันยัง ไม่โตเต็มที่เราก็จะยังไม่เก็บนะคะทุกคน
โอ้ยมันไม่มีทุกคนอยู่หรอก
หรอ ตอนนี้มันมืดแล้วนะคะ นี่นะคะ นวายอย่าไปเหยียบนะลูก มีดอกไม้นะคะ โอ้ โอ้ยติ๋งจะด่าเอา <laughs> นู่นแล้วก็กำลังปลูกใหม่นะคะ
มันดู
ไปดูทางผักสิลูกว่าอู้มืดแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
ตะวันค่ำลง มือจกธงและย่างเลาะบ้าน เดินดีๆ เดี๋ยวเยติ๋งด่าเอา ไหนมะเขือเทศแม่บอกให้เก็บอยู่ไหน โอ้มันมืดมากแล้วนะคะ มองไม่เห็นแล้วนะ ตอนกลางวัน
ก็ว่าจะปลูกไว้
ก็ไม่รู้จักมาถ่าย มะเขือเทศกำลังเป็นพวง ไหนมะเขือเทศที่มันโตแล้วอะ
ไม่
ก็ ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ แต่เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนี่ย
นี่เลยมะเขือเทศที่เอามาเสียบไว้
โอ้โห อันนี้ไม่มันคือบักเคียๆนะคะ
ที่มาเสียบไว้นี่เลยว่า
ไหนเอามาให้แม่
นี่
มาให้แม่มา เร็ว ดื้อ บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ เดี๋ยวแม่จะไปกรุงเทพแล้วนะครับ
โอเค
<laughs>